สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ เราจะมา รวมภาพนะคะฉากขำปอดโยกนะคะของ ซีรีส์เกาหลีนะคะเรื่องนัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธานนะคะหรือว่า Business นะคะ Proposal นะคะซึ่ง เป็นซีรีส์เกาหลีที่เรียกได้ว่ากำลังโด่งดังในตอนนี้เลยนะคะซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แล้วก็จะบอกว่าขายขำมากๆนะคะก็คือ แต่ละฉากเนี่ยแต่ละตอนเนี่ยตั้งแต่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงสามเนี่ยมีฉากที่ขำจนปอดโยกอยู่เยอะมากนะคะวันนี้เนี่ยเราได้คัดฉากพวกนั้นมาให้ดูแล้วนะคะ ซึ่ง ฉากแรกนะคะเป็นฉากของนะคะการที่พระเอกกับนางเอกนี่นะคะ นางเอกค่ะเห็นน้องตัวเองนะคะ มาที่ร้านไก่ทอดของตัวเองซึ่งตัวเองเนี่ยกำลังนัดคุยอยู่กับนะคะท่านประธานคังแทมูนั่นเองเพื่อที่จะตกลงกันนะคะเกี่ยวกับการรับข้อเสนอของนางเอกใน การที่จะเป็นคู่บอร์ดนะคะที่เป็นตัวปลอมนั่นเองนะคะ ฉากนะคะนางเอกก็ผลักพระเอกล้มลงไปกับพื้นแล้วก็นะคะนางเอกก็คว้ามือพระเอกไว้ทำให้นางเอกล้มทับพระเอกแล้วเกิดการจุ๊บกันขึ้นมานะคะ พระเอกก็เลยรู้สึกแบบหวั่นไหวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สักพักหนึ่งพอนางเอกเห็นว่าน้องตัวเองกำลังจะเข้ามาที่ร้านค่ะ นะคะก็เลยใช้หัวนะคะ โขกไปที่หน้าของ ท่านประธานของเรานะคะทำให้ท่านประธานของเราสลบไปเลยค่ะพระเอกของเราสลบไปเลยนะคะเพราะว่านางเอกค่ะเห็นพ่อมาที่ร้านอีกนะคะก็ฉากนี้เนี่ยโบ๊ะบ๊ะฮามากนะคะ พอนางเอกเนี่ยเห็นว่านะคะพ่อกำลังจะมาอีกนะคะก็ เกิดการพลาดนะคะทำพระเอกสลบไปนะคะโดยใช้หน้าตัวเองเนี่ย ฟาดไปที่หน้าของพระเอกนะคะแล้วกว่าจะรู้ว่าประธานสลบไปก็คือด้วยความ ฮานะคะโบ๊ะบ๊ะของนางเอกก็ ทำให้ฉากนี้นะคะเป็นฉากที่ขายขำมากๆเลยนะคะในตอนนี้นั่นเองนะคะประธานของเราก็สลบไปเลยค่ะ จากที่ฟินๆอยู่นะคะก็ขายขำตลอดนะคะจากที่ฟินฟินวินวินอยู่ก็ กลายเป็นการทำร้ายร่างกายท่านประธานไปโดยปริยายนะคะ ฉากต่อไปค่ะนะคะฉากต่อไปของเราก็คือเป็นฉากที่ นางเอกของเรานะคะเผลอหลับบนรถนะคะด้วยความเพลียนะหลังจากที่นะคะขึ้นรถมาพระเอกอาสาไปส่งนางเอกที่บ้านค่ะ นางเอกก็หลับในรถนั่นเองนะคะด้วยความเหนื่อยล้า นางเอกพอหลับใช่ไหมคะหัวก็เอียงไปทางพระเอกค่ะ ตอนแรกนะคะพระเอกก็เอามือรองนะคะด้วยความทนุถนอมเป็นฉากที่เราคิดว่าจะเป็นฉากซึ้งๆใช่ไหมคะแต่เปล่าเลยค่ะ พระเอกนะคะพออ่าเห็นว่านางเอกกำลังจะตื่น นางนะคะก็ใช้มือตัวเองค่ะผลักนะคะหัวนางเอกให้ไปชนกับ ประตูนะคะของรถอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือไปชนกระจกนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นฉากที่ฟินมากๆเลยใช่ไหมคะเราก็ลุ้นกันอยู่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วฉากนี้ฮามากๆเพราะว่าด้วยความที่นางเอกแต่งหน้าหนามากๆเพื่อไม่ให้พระเอกกับคุณตาจำได้นะคะ ทำให้เมคอัพของนางเอกค่ะไปติดอยู่ที่กระจกรถของพระเอกนะคะซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่ขายขำมากๆนะคะแทนที่จะโรแมนติก ปรากฏว่าพระเอกพอเห็นนางเอกลงจากรถไปแล้ว สิ่งที่นางเอกทิ้งไว้ก็คือร่องรอยของเมคอัพที่แต่งหนามากๆติดอยู่ที่กระจกของรถพระเอกนั่นเองนะคะเป็นฉากที่เรียกได้ว่าขายขำสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ฉากต่อไปนะคะเป็นฉากคู่รองบ้างนะคะ ซึ่งนะคะคู่รองของเราเนี่ยนะคะก็คือ เอ่อเพื่อนของนางเอกนะคะ ก็ได้ทำการนะคะย้ายออกจากบ้านของคุณพ่อแล้วก็ทิ้งบัตรเครดิตไว้ที่ พ่อของตัวเองนะคะเพราะว่าต้องการที่จะใช้ชีวิตเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องการที่จะไปนัดบอดอีกแล้ว นะคะ นางก็เลยออกมาเช่าบ้านอยู่เองเลยนะคะคราวนี้เรื่องความฮาจึงบังเกิดเพราะว่าห้องที่เช่าอยู่เนี่ยดันติดกับพระรองนะคะ แล้วฉากนี้นะคะความฮาก็บังเกิดจริงๆทุกคนเพราะว่านะคะ เพื่อนของนางเอกเนี่ยนะคะ กลัวแมลงสาบมากๆแล้วสุดท้ายนะคะในห้องที่เธอไปอยู่เนี่ยนะคะ ก็มีแมลงสาบอยู่นั่นเองนะคะก็คือ จินยองซอเนี่ยกลัว แมลงสาบมากๆเธอบอกว่าทุกอย่างเธอทนได้หมดเลยยกเว้นแมลงสาบอย่างเดียวที่กลัว พระรองนะคะเป็นฉากที่กำลังออกมาจาก ห้องข้างๆพอดี นะคะ อ่า จินยองซอก็เลยกระโดดค่ะนะคะเข้าไปกอดนะคะพระรองของเราโดยที่ไม่รู้เลยว่าเป็นใครพอหันหน้ามาจ๊ะเอ๋กันอีกทีก็คืออ้าวเป็นพระรองนั่นเองนะคะซึ่ง ยังไม่จบความฮาเท่านี้ค่ะนะคะว่าฮาแล้วใช่ไหมคะ จินยองซอก็เลยขอให้พระรองของเราค่ะนะคะ มาช่วยกำจัดแมลงสาบให้ นะคะ ซึ่ง เลขานะคะของเราสุดหล่อเนาะก็เราก็คิดว่าจะดูมาดแมนใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วความจริงคือกลัวแมลงสาบเช่นเดียวกันนะคะก่อนที่เขาจะไปกำจัดแมลงสาบให้นะคะกับนางรองของเราเนี่ยเขาใช้ ที่กำจัดนะคะถึงสามกระป๋องค่ะเพราะว่ากลัวนั่นเองนะคะแต่ต้องทำเป็นคลิปลุกก็คือ มั่นใจมากว่าไม่กลัวนะคะฉากนี้ฮามาก ต่อไปเป็นฉากของนะคะ นางเอกกับนางรองของเราบ้างนะคะ ซึ่งฉากนี้บอกได้เลยว่า โอ้โหนะคะ ทั้งคู่เนี่ยเล่นแบบไม่ห่วงสวยเลยนะคะ ทั้งนะคะ จินยองซอนะคะ กับชินฮารีของเรานะคะ เป็นฉากที่นะคะ ทั้งคู่เนี่ยไปกินเหล้าเนาะนะคะ ซึ่งเพื่อนของนางเอกเนี่ยต้องการที่จะรอนะคะ พระรองของเรานั่นเองนะคะ ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาสักทีนะคะ ไปดักรอนั่นเอง สุดท้ายก็โก๊งเหล้ากันจนเมาค่ะทุกคน พอเมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ตื่นมาจำอะไรไม่ได้ค่ะนะคะ พอนึกย้อนอดีตกลับไปนะคะ พอส่างเมาแล้วเท่านั้นเอง ความฮาจึงบังเกิดค่ะ ทั้งคู่นะคะ เล่นใหญ่มากๆ โบบาโปปะมากๆนะคะ ปรากฏว่ากลับบ้านไม่ได้ค่ะ เมา ถึงขั้นตำรวจต้องลากทั้งคู่มาส่งที่บ้านของแม่นางเอก แล้วทั้งคู่ก็ได้พร่ำเพ้อพรรณนาถึงอดีตอันเจ็บปวดนะคะ แล้วก็นะคะ ฉากที่เห็นก็เป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะ <laughs> มีการนะคะง้างปากนะคะของนางรองนะคะ คืออยากจะบอกว่าฉากนี้ฮามากๆนะคะ ใครที่ดูอยู่หรือยังไม่ได้ดูเนี่ยต้องรีบไปดูนะคะ คือเมาจนไม่ได้สตินะคะ เมาจนจำอะไรไม่ได้เลยว่าเมื่อคืนตัวเองกลับบ้านมายังไง นะคะ ทำให้แบบว่า สภาพของการนอนที่บ้านนางเอกเนี่ย แล้วแม่ของนางเอกนะคะ กับครอบครัวนางเอกขึ้นมาเจอนะคะ แล้วถามทั้งคู่ว่าเมื่อคืนทั้งสองคนจำไม่ได้จริงๆใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือฮาท้องแข็งขำปอดโยกเลยค่ะ นะคะ กับอีกฉากหนึ่งค่ะนะคะ เป็นฉากความน่ารักของคุณปู่บ้างนะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าทั้งคิคุอโนเนะแล้วก็ฮามากๆนะคะ คือคุณปู่เนี่ยติดหนังซีรีส์เกาหลีมากๆเลย แล้วก็ มีการมาร์กหน้านะคะ เป็นรูปแมวเหมียว ซึ่งขัดแย้งกับความเป็นจริงมากๆนะคะ ซึ่งคุณปู่เนี่ยค่อนข้างที่จะดูน่าเกรงขามใช่ไหมคะ สำหรับคนในบริษัท แต่พออยู่บ้านเนี่ยทำตัวมุ้งมิ้งนะคะ กระดิ่งแมวมากๆ ชอบดูซีรีส์เกาหลี วิจารณ์ซีรีส์ แล้วก็มาร์กหน้านะคะ ประมาณว่าดูแลตัวเองนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นฉากที่เรียกว่าเป็นฉากน่ารักเนาะนะคะ คุณปู่ของพระเอกของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นฉากนะคะ ที่พระเอกค่ะ โทรไปเช็คนะคะ กับนางเอกว่า ตอนนี้นางเอกนะคะ นอนหรือยัง เพราะว่า ได้นึกถึงเรื่องราวที่นางเอกบอกว่าตัวเองเนี่ยหน้าเหมือนนกดึกดำบรรพ์นะคะ แล้วนั่งดูสารคดีอยู่ค่ะ สารคดีนั้นพูดถึงเรื่องนกดึกดำบรรพ์นะคะ ก็เลยทำให้เกิดความโกรธขึ้นมานะคะ ก็เลยรีบโทรไปหานางเอก ทั้งที่เป็นเวลาตีสี่แล้วนะคะ ก็เลยไปปลุกนางเอกว่า ให้รับสายด้วยแค่นี้แหละ แล้วก็วางไปทำให้นางเอกของเราเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืน ตื่นเช้ามาก็ทำงานแบบง่วงเหงาหาวนอนนั่นเองนะคะ ฉากนี้เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นฉากที่นางเอกนะคะ ได้โกหกพระเอกว่าไม่ชอบทุกสิ่งทุกอย่างของนางเอกด้วยความที่เธอปลอมตัวเป็นนะคะ ลูกสาวของอ่าคู่คู่มั่นคู่หมายคู่นัดบอดนั่นเองนะคะ เธอก็เลยบอกพระเอกว่าเธอไม่ชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพระเอกเลย เพราะพระเอกต้องการจะแต่งงานกับเธอนั่นเองนะคะ ทั้ง การวางตัวที่แบบว่าเยินยอสรรเสริญตัวเองนะคะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาที่เหมือนนกดึกดำบรรพ์นะคะ ซึ่งพระเอกก็รู้สึกตังหงิดใจเพราะว่าเกิดมาค่ะนะคะ ด้วยความที่หน้าตาดีเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่เข้าใจจริงๆค่ะว่านกดึกดำบรรพ์เป็นยังไง ก็เลยให้เลขาตัวเองเนี่ยไปดูนะคะว่าหน้าตาของนกดึกดำบรรพ์เนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งนะคะเลขาของตัวเองเนี่ยก็ดันเข้าข้างนางเอกค่ะ บอกว่าเหมือนมากๆนะคะ ซึ่งเราได้นะคะดูฉากนี้แล้วเนี่ยดูเมื่อไหร่ก็ฮามากๆนะคะ แถมเขายังทำแอนิเมชันเวลาที่พระเอกโทรเข้าไปหาเครื่องนางเอกเนี่ยเป็นรูปนกดึกดำบรรพ์เด้งขึ้นมาทุกครั้งเลยนะคะ คือตลกมากๆ คือแบบเขาเรียกว่าเป็นฉากที่ฮาปอดโยกเลยนะคะ คือพระเอกด้วยความที่มั่นใจมั่นหน้ามากๆว่าตัวเองเนี่ยหล่อไร้ที่ตินะคะ พอโดนนางเอกชม หรือแบบว่าติว่าตัวเองเนี่ยหน้าตาเหมือนนกดึกดำบรรพ์นะคะ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียเซลล์ไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นฉากฮาๆขำปอดโยกนะคะ ทุกคนต้องไปดูเลยในนะคะ ซีรีส์เกาหลีเรื่องนัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน อยากจะบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ทำให้อารมณ์ดีแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ขายขำแห่งปีเลยนะคะสำหรับนะคะ อี พี นี้ก็ขอนะคะ เอาฉากฮาๆขำปอดโยก อี พี หนึ่งถึง อี พี สาม มาให้ชมกันก่อน ถ้ามีฉากขายขำฮาๆแบบนี้มาอีก เดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ